ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ ก็สวัสดีครับผมพบกับมือเก่าฟิชชิ่งแล้วครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พามาที่หมายคลองหกนะฮะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับ ก็มาช้านิดนึงฮะ เมื่อช่วงเช้าเอ่อไปส่งเหยื่อมาครับผม พอดีเห็นคลองหกน้ำไหลแล้วก็น้ำค่อนข้างจะดีแต่ไม่แดงเท่าไหร่นะ ก็ลงคันไปแล้วครับผมประมาณหกคันนะฮะลงคันไปได้ประมาณสักห้านาทีครับ ยังเงียบอยู่เลยนะ ประมาณห้านาทียังไม่ได้สักแต้มเลยครับผมยังเงียบอยู่ ก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนาๆที่กำลังรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยเวลาอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะไม่พลาดนะฮะจะได้รับชมก่อนใครเหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมฮะเหยื่อมือมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะ มีขายตามใต้ลิงก์ของผมเลยนะครับผมกด รูปสามเหลี่ยมหัวทิ่มลงจะเจอรายละเอียดว่าร้านมีร้านอะไรบ้างนะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมวันนี้ที่หมายคลองหกครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ช็อตดิ โอ้ตัวแค่นี้ โอ้ช็อตเด็ด <laughs> ลื่นครับนี่ครับผมมาเน้นแต้มสวยก็แต้มแรกครับ อันนี้กินไส้เดือนนะเกี่ยวไส้เดือนไม่ขอหนึ่งนะฮะเม็ดโฟมขอหนึ่งครับผม โอเคครับ
อ่ะอันแรกอีกอันแรกอีก เนี่ยตัวมันยังอยู่นั่นน่ะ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 
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละที่มันดึงคาอยู่อ่ะ
กินตั้งนานแล้วครับผม มัวแต่ปรับกล้องอยู่ครับอันนี้ไซส์แดดเดียวครับผม ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็ผ่านไปผมเริ่มลงคันตอนบ่ายโมงห้าสิบสี่นาที ก็ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม ได้มาสามแต้มนะฮะ อีกแต้มหนึ่งไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไซส์ของปลาไซส์ของหกไซส์ไซส์เล็กมากฮะไซส์แดดเดียว ผมว่าไอตัวนึงก็โอเคอยู่อีกสองแต้มนั้นไซส์เล็กมากเลยไซส์แดดเดียวฮะสองนิ้ว น้ำก็ดีนะฮะแต่ปลาไซส์ไม่ใหญ่ก็ ตกไปเรื่อยๆฮะน่าจะประมาณสักสี่ห้าโมงนี่แหละครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ กับหมายใหม่หน้านั่งเลยฮะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับหมายนี้ตัวนั้นกินแล้วเบาเว้ย มีร่มเงาร่มไม้ด้วยฮะหมายนี้นั่งนั่งสบายครับ ถ้านานาจะมาเดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้พิกัดให้นะครับผมแล้วก็ อ่า เหยื่อเรามีขายที่ไหนก็อยู่ใต้พิกัดเหมือนกันนะฮะกดเข้าไปรูปสามเหลี่ยมหัวทิ่มลงนะฮะจะเจอรายละเอียดว่ามีร้านที่ขายเหยื่อที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มจำหน่ายหลายร้านแล้วนะเป็นสิบร้านแล้วนะครับผม อ่าละแวกคลองหลวงธัญญะอย่างเงี้ยเยอะนะครับผม โอเคตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม
อืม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  นั่นเลยเอาเลย
กินสองคันรวดให้คันหนึ่งไม่อยู่ฮะ
น่าจะอยู่เนาะคันเล็กตะกี้
เนี่ยฮะ ไม่อยู่ไซส์ก็ประมาณนี้ไซส์แดดเดียวฮะสองนิ้วกว่าๆไม่ถึงสามนิ้วครับ
น่าน่าจะอยู่กว่าคันตะกี้ด้วยมันไม่อยู่เฉยเลย ปลาอะไรวะมันขึ้นโอ้โอ้เป็นเอ็นยอนแล้วพ่อพ่อพ่อนั่นนะ
อยู่อยู่แต่มันไม่แรงมันตึงตึกเฉยๆมันเอ็นมันไม่ได้ลงไง
ตึกตึกพอนะ ดู ดูเธอดูดิเธอดูดินั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้คันนี้
โอ้ คุณหลงเงือด
นึกว่าคันนู้นคันนู้นก็กิน อ้าวปลานิลมาอีกแล้วครับมันกินคันเล็กคันซ้ายผมก็มองแต่คันซ้ายประตูบอกคันนี้มองไม่เห็นนะครับ ไซส์โอเคอยู่ฮะแต้มนี้ จะหลุดอยู่แล้วครับ ไส้เดือนไม่ค่อยกินนะครับกินเม็ดโฟมนะครับผม รองเท้าไม่มีดอกครับลื่น <laughs> ปลานิลใส่สวยครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีนะครับ ก็ผ่านไป เอ่อ เกือบสองชั่วโมง เดี๋ยวนะผมเริ่มลงคันตอนบ่าย ตอนเที่ยงห้าสิบสี่ ก็ตีไปแต่บ่ายโมงบ่ายหนึ่งบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอ๋อผ่านไปสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ ชั่วโมงหลังๆนี้โอ้โหเงียบมากครับ ประมาณสี่สิบนาทียังไม่ได้สักแต้มนะตอนนี้ ไส้เดือนไม่กินเลยฮะไส้เดือนไส้เดือนก็ได้ได้ตัวมาไม่กี่ตัวก็ที่ได้มาก็ส่วนมากจะเป็นเม็ดโฟมนะ แล้วก็ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่เหมือนคลองห้าคลองห้าไซส์ดีกว่าครับ ก็ถือว่ามาเปิดหมาย ให้พี่ๆนาๆเผื่อได้มานั่งตกฮะ ต้นไม้เยอะฮะหมายที่ผมมาตกวันนี้นะครับผม แต่ปลาไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็ กินห่างด้วยครับ ถ้าวัดถึงเรื่องกินจัดสู้คลองห้าไม่ได้นะครับคลองห้ากินจัดกว่า บ่ายสามโมงสิบห้านาทีก็น่าจะประมาณสัก ไม่เกินสี่โมงครึ่งครับผมอีกสักชั่วโมงนึงครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับเดี๋ยวจะได้สักกี่แต้มถึงสิบแต้มหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ยังไม่ได้ไปดูเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยว ติดตามผลงานต่อไปครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบหกนาทีนะครับผม สามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ บ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเดี๋ยวไปนับแต้มกันครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็ใช้เวลาตกไป อ่าสามชั่วโมงครึ่ง เราเริ่มลงคันตีไปบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสาม เฮ้ยสองชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวนะ สองชั่วโมงสามสิบหกนาทีประมาณเกือบสามชั่วโมงนะฮะเกือบเกือบสามชั่วโมงโหเงียบมากครับชั่วโมงหลังๆนี้ ชั่วโมงนึงไม่ได้สักแต้มเลย เงียบมากๆก็เดี๋ยวมาดูแต้มกันครับผม ได้ไม่เยอะครับ ก็เป็นปลานิลประมาณ เดี๋ยวนะ สามสี่ห้าสิบแต้มฮะรวมปลาตะเพียนด้วยสิบแต้มพอดีครับ อ่าสิบแต้มพอดีก็ถือว่า พอได้ทอดฮะเดี๋ยวผมก็กลับไปทำกับข้าวนะครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมเป็นไซส์แบบว่าทอดกรอบนะฮะรู้สึกจะมีตัวหนึ่งสี่นิ้วนอกนั้นก็ประมาณสามนิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้วตัวสองตัวนอกนั้นก็สามนิ้วครับ ไซส์ไม่เล็กแต่ส่วนมากตกผมจะไม่ค่อยปล่อยนะฮะจะเอาไปทำกับข้าวอย่างเดียวให้ปลาหลูทำปลาล้าบ้างเขาเรียกอะไรปลานิลล้าใช่ไหมปลานิลล้าบ้างปลาส้มบ้าง ก็คือไม่ปล่อยฮะถ้าไม่ได้น้อยจริงๆถ้าสองสามตัวนี่ก็ไม่แน่ฮะจะปล่อย ก็เต็มที่แล้วครับผมเงียบมากๆครับถ้าช่วงนี้ถ้าจะตกก็นู่นคลองห้าดูครับได้แต้มแน่นอนแต่ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาลองเช็คหมายให้นานาพี่ๆนานาทราบว่าหมายคลองหก พอได้แต้มได้ตัวไหมมันผมก็มาช้าด้วยเริ่มลงทันก็เกือบเกือบบ่ายโมงแล้วฮะเที่ยงห้าสิบสี่นาทีแล้วครับ ก็เหมือนเดิมฮะพี่ๆนานาที่กำลังรับชมท้ายคลิปแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตกปลาช่อง น้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมมือเก่าฟิชชิ่งนะครับแต่สิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะฮะจะมีการแจ้งเตือนไปที่ไปที่มีมือถือพี่ๆนาๆนะฮะอ่าลิ้นเริ่มรัวแล้วฮะจะมีการแจ้งเตือนไปก่อนนะฮะจะได้รับชมก่อนใครด้วยครับผมคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม